โอ้ยคนเดียว
หายไว้กลับมาดังอีกเทื่อนึงขอเสียงนะ
อัดวิดีโอ พี่ปื้มผมอัดวิดีโอนะครับ
เนื่องด้วยวันนี้เป็นวัน ปีใหม่
ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยปีใหม่ไทย
สงก รานต์ ในนามพุ่มพวงสองน้ำผึ้งจุฬัมภาศิลปินเหมือนพี่แดง
ปีมันเหลือง
ที่พี่แดงเคยให้เกียรติและไม่เคยรังเกียจนะ ก็วันนี้เป็นวันที่พี่เจ็บแล้วก็รู้สึกว่า ขาดกำลังใจแล้วก็ ขาดหลาย ๆ อย่าง ต่อไปนี้ขอให้พี่แดงเต็มทุกอย่าง หนูเป็นน้องแล้วก็เป็นศิลปินที่ไม่ได้มีค่ายสังกัดอะไรดังเท่าพี่นะ แต่ว่า มันไม่มีอะไรจะให้พี่จริงๆ
ครับ
แต่ว่าไม่มีก็ขอ มาถึงตรงนี้แล้วขอนะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ รวมถึงอำนาจพระ บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถ ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อคูณพระสุทโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ดวงวิญญาณของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ ราชินีจังหวัดสุพรรณบุรีช่วยปกปักรักษา ครอบครัวพี่แดงและสุขภาพร่างกายขอให้หายกลับมาเป็นคนของประชาชนเหมือนเดิม
สาธุ
เอาคุณผู้ชม